กล่องใบนี้นะครับเป็นกล่อง อี เจ็ด กราฟสามจุดนะครับสำหรับรถลูกโตนะครับ ท่อข้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู Yamaha Speed นะครับวางไฟ แดชนะครับกล่อง อี เจ็ด นะครับเป็นสเปคของกล่องนะครับมาดูกันนะฮะ กล่องใบนี้นะครับเป็นกล่อง อี เจ็ด กราฟสามจุดนะครับเป็นท่อข้างลูกโตนะครับ รถคันนี้เป็นเสี้ย วี อาร์ นะครับ เป็นลูกโตนะลูกห้าสิบเก้ามิลนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างทำยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะทำไฟ อี เจ็ด ได้นะครับเป็นใส่กล่อง อี เจ็ด ได้ อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนไปก็มี pulser นะครับ pulser ตัวนี้เราใช้ของโนวานะครับของหรือของแดดก็ได้นะครับ แล้วก็ คอยนะครับตัวนี้เป็นคอยของ Dio แซด เอ็กซ์ นะครับ Dio นะครับ คอยของ Honda Dio นะรถป๊อปนะครับ แล้วก็แม่เหล็กนะครับเราใช้เป็นล้อแม่เหล็กเดิมอยู่ นะครับล้อแม่เหล็กเดิมแถบนะครับไปดูที่แถบกัน แถบตัวนี้นะครับจะอยู่หกสิบมิลนะครับ สิบมิล เราก็ตั้งส่วนใต้บนนะครับของ pulser นะครับเนี่ยสิบมิลนะครับ เราก็ตั้ง pulser ไว้เลย ที่สิบมิลนะครับ ด้วยกล่องตัวนี้นะครับไม่ต้องขยับ pulser เป็นกล่องที่ล็อกตำแหน่งของ pulser แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องขยับนะครับให้อยู่ที่สิบมิลนะครับ มา ซึ่งถ้าเป็นกล่องอื่น ที่ไม่ได้ล็อกตำแหน่งนะครับเราก็จะขยับ pulser ไฟอ่อนแก่ นะครับ ขยับ pulser ได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องขยับนะครับเห็นไหมนะครับเราจะ fix ตำแหน่งของ pulser ไว้ นะครับ แล้วก็ส่วนการเดินสายไฟนะครับคันนี้จะไม่มีมัดไฟแล้วนะครับ ถ้าถอดไฟออกใช้เป็นยิงตรงนะครับเพราะใช้รถในการแข่งขันนะครับเราจึงไม่ใช้ สายไฟเราก็เดินทั่วไปเลยนะครับ ก็จะ ก็จะมีสายไฟเป็นบวก สายสายของจาก pulser ครับจะมี pulser บวก pulser ลบนะครับ pulser ลบก็ไปเข้ากาวนะครับรวมกัน แล้วก็ ไฟจากแบตเส้นหนึ่งก็จะเข้ากล่องนะครับก็ปกติเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับการ คนที่อยากวางไฟ อี เจ็ด นะครับในรถ ขับเล่นในสายของ Yamaha นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนสนใจที่จะทำ Yamaha วางไฟแดด กล่อง อี เจ็ด นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ